สบายดีเนาะพี่น้องเฮา อยู่กับข้าพเจ้าช่างชายเนาะ คลิปนี้ มาอยู่กับรถไถนาเดินตามดัดแปลงเป็นนั่งขับของทางค่ายเมืองปากงืมเนาะ ของช่างสำลี ก็ช่วงนี้พี่น้องเฮาหลายท่านก็กำลังนิยมเนาะเรื่องรถไถเดินตามดัดแปลงเป็นนั่งขับเนาะ หลายท่านก็กำลังลงมือเฮ็ดเนาะ ก็ใช้ได้แท้ใช้ได้จริงเนาะพี่น้องเฮาเนาะ แต่ว่าบ่อยากให้เฮาพี่น้องเฮาคาดหวังหยังหลายเนาะ บ่อยากให้ไปเทียบใส่กับรถไถที่เขาผลิตมาจากโรงงานเนาะ ให้เทียบใส่กับเดินตามว่าซั่นซะ เพราะว่ามันก็เหนือเดินตามเนาะ มันก็เฮ็ดให้เราสะดวกสบายขึ้น ก็คิดว่าพี่น้องเราก็เฮ็ดไร่เฮ็ดนาเฮ็ดรั้วเฮ็ดสวนก็ต้องการความสะดวกสบายเนาะ ถ้ายังย่างยังย่างตามอยู่ก็ก็เมื่อยแหล้วเนาะพี่น้องเนาะ ไถนาแต่ละมื้อสั่วสิแล้วเป็นผู้ลางคนก็นานาหลายอีหลีเนาะ ไถสั่วสิแล้วก็เมื่อยเนาะ ก็ถ้าท่านใดสนใจเนาะรถไถเดินตามดัดแปลงเป็นนั่งขับ ในรูปแบบรูปทรงของทางช่างเมืองปากงืมเพิ่นเฮ็ดนี่เนาะ ก็ติดต่อเพิ่นตามเบอร์ที่เราขึ้นไว้ให้หน้าจอเลยเด้อ ของเพิ่นก็เป็นโครงบิ๊กจิ๋วเนาะ สองเกียร์เดินหน้าหนึ่งเกียร์ถอยหลัง ก็ถือว่าใช้ดีเนาะ โครงบิ๊กจิ๋วเนาะ ไถนาไวเนาะ ไถได้ไวไถได้ดี ก็พี่น้องเราก็ท่านใดที่ว่าบ่อยากเฮ็ดเองอยากซื้อเลยก็ติดต่อหาทางช่างเมืองปากงืมตามเบอร์ที่เราขึ้นไว้ให้ จั่งใดก็ขอขอบคุณขอบใจนำพี่น้องเราเด้อที่ติดตามช่างชายมาโดยตลอดฝากกดไลค์กดแชร์ให้ช่างชายแหน่เด้อ ขอบใจทุกไลค์ทุกกำลังใจเด้อ